เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ปลูกต้นมะเดื่อฝรั่งไว้อย่างดีเลยนะ ใบก็เขียวสวยงาม แต่กิ่งก้านสาขาดูแข็งแรง แต่รอเท่าไหร่ก็ไม่มีผลออกมาให้เห็นสักที เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดใจของคนทำสวนจริง ๆ ครับ วันนี้เราจะมาสืบสวนไขคดีนี้ไปพร้อม ๆ กัน ใช่เลยครับ นี่คือสถานการณ์ที่คนรักสวนหลายคนต้องเจอ คือเราปลูกต้นมะเดื่อฝรั่ง แล้วก็เฝ้ารอ รอผลผลิตชุดแรกที่ไม่เคยมาถึง หรือบางทีผลเริ่มออกมาเล็กๆ แล้วนะ แต่ก็ร่วงไปก่อนจะโตซะงั้น บอกเลยว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เอ๊ะแล้วตกลงสาเหตุมันคืออะไรกันแน่ล่ะ ที่ทำให้ต้นมะเดื่อฝรั่งของเราไม่ออกผล เอาละครับ เรามาเริ่มการสืบสวนเพื่อไขปริศนาในสวนของเราไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยที่เรียกว่าพื้นฐานที่สุดกันก่อน นั่นก็คือ แสงแดด น้ำ และก็เวลา 3 อย่างนี้แหละครับ คือรากฐานสำคัญของต้นมะเดื่อฝรั่งทุกต้นเลย ปัจจัยแรกสุดที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็คือเรื่องของเวลาครับ อย่างที่เห็นในสไลด์นี้เลย โดยปกติแล้วเนี่ยต้นมะเดื่อฝรั่งที่เพิ่งปลูกใหม่ๆ อาจจะต้องใช้เวลาถึง 2-3 ปีก่อนที่จะเริ่มให้ผลผลิตได้ เพราะฉะนั้นเบาะแสแรกของเราก็คือต้องใจเย็นๆครับ ในช่วงปีแรกๆเนี่ยต้นไม้ที่ยังเด็กอยู่ เขาจะทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับการสร้างระบบรากให้แข็งแรงก่อน ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะสำหรับสุขภาพของต้นไม้ในระยะยาว แล้วก็จะส่งผลดีต่อการให้ผลผลิตในอนาคตด้วย ต่อมาก็คือเรื่องแสงแดด อันนี้สำคัญมากๆมะเดื่อฝรั่งเขาต้องการแดดเต็มๆนะครับ อย่างน้อยๆเลยก็วันละ 6-8 ชั่วโมง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ไม่ใช่แค่ว่าเอาต้นไม้ไปวางไว้กลางแดดแล้วจะจบนะครับ แต่กิ่งแต่ละกิ่งของเขาเนี่ยต้องได้รับแสงแดดอย่างทั่วถึงด้วย ถึงจะสร้างผลได้ ถ้าเกิดว่ากิ่งก้านมันเบียดกันแน่นเกินไป จนเกิดร่มเงาบังกันเอง ส่วนที่โดนบังก็จะไม่ออกผลครับ และปัจจัยพื้นฐานสุดท้ายก็คือน้ำครับ ภาวะที่ต้นไม้เครียดจากน้ำไม่ว่าจะได้น้ำมากไปหรือน้อยเกินไปล้วนส่งผลกระทบโดยตรงนะครับ มันจะทำให้ต้นไม้เข้าสู่โหมดเอาตัวรอด แล้วก็จะหยุดการสร้างผลทันที การให้น้ำที่ไม่พอดีนี่แหละครับ คือสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้ผลร่วงก่อนกำหนด ทีนี้คำถามคือ แล้วต้องรดน้ำแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอดี สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ คือต้นไม้ที่ปลูกในกระถาง โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยอาจจะต้องรดน้ำกันทุกวันเลยนะครับ เพื่อป้องกันผลร่วง ในขณะที่ต้นที่ปลูกลงดิน มักจะต้องการแค่การรดน้ำให้ชุ่มลึกๆ ทุกๆ 2 สัปดาห์ก็อาจจะเพียงพอแล้วในช่วงที่แล้งนานๆ เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องปัจจัยพื้นฐานแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันบ้าง ซึ่งเป็นปัจจัยที่ขึ้นอยู่กับฝีมือของคนสวนอย่างเราๆโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ย การตัดแต่งกิ่งและอื่นๆ เรื่องปุ๋ยนี่เป็นอะไรที่คลาสสิกมากครับ ถ้าเราให้มากเกินไป โดยเฉพาะปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงๆนะ มันจะเป็นการส่งสัญญาณให้ต้นไม้เร่งสร้างแต่ใบงามๆ แต่ไม่สร้างผล ซึ่งปัญหานี้มักจะเจอบ่อยในต้นที่ปลูกลงดิน แต่ในทางกลับกัน ถ้าให้น้อยเกินไป การเจริญเติบโตและการออกผลก็จะชะงักไปเลย โดยเฉพาะกับต้นที่ปลูกในกระถางซึ่งมีสารอาหารจำกัดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือความสมดุลครับ ต้นที่ปลูกลงดินเนี่ยบ่อยครั้งแทบจะไม่ต้องการปุ๋ยเพิ่มเลยด้วยซ้ำในขณะที่ต้นที่อยู่ในกระถางจะต้องการการให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ตามตารางเวลาที่เหมาะสมครับ สุขภาพของดินก็เป็นอีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงดินเหนียวที่มันแน่น และอุ้มน้ำมากเกินไป ถ้าดินที่บ้านเป็นดินทรายก็ควรจะปรับปรุงด้วยปุ๋ยหมักสำหรับต้นในกระถางเนี่ยการใช้วัสดุปลูกที่ไม่มีดินผสม จะช่วยลดปัญหาเรื่องศัตรูพืช และรากเน่าได้ดีมาก และสุดท้ายการคลุมดินก็จะช่วยรักษาความชื้น แล้วก็ทำให้ดินเย็นอยู่เสมอครับ ประโยคนี้ผมว่าอธิบายได้ดีมากๆ ระบบนิเวศในดินที่แข็งแรง จะทำให้พืชได้รับสารอาหารมากขึ้น และเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับโรคภัย มันก็เหมือนกับเป็นวิตามินรวมชั้นดีสำหรับต้นมะเดื่อฝรั่งของเรานั่นเองครับ มาถึงเรื่องการตัดแต่งกิ่งกันบ้างครับสำหรับมะเดื่อฝรั่งแล้วเนี่ย หลักการคือยิ่งน้อยยิ่งดีครับ ต้นไม้ชนิดนี้ต้องการการตัดแต่งน้อยมากๆเลย และที่สำคัญคือการตัดแต่งอย่างหนักในช่วงฤดูหนาว อาจจะทำให้ต้นไม้งดออกผลไปเลยตลอดทั้งปีได้เลยนะครับ ต้องระวังเลย โอเค ทีนี้เรามาตรวจสอบปัจจัยภายนอกกันบ้าง พวกภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจจะมาขัดขวางการออกผลของต้นไม้เรา ตั้งแต่เรื่องสภาพอากาศ โรคภัย ไปจนถึงเรื่องการผสมเกสรเลยครับ ความเครียดจากอุณหภูมิก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ อากาศที่หนาวจัดๆ ต่ำกว่า-6 องศาเซลเซียสเนี่ย สามารถทำลายต้นและตาผลที่กำลังจะแตกในฤดูใบไม้ผลิได้เลยนะ ในทางกลับกัน อากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลานานๆ ก็สามารถเผารากของต้นไม้ในกระถางได้เหมือนกัน ถ้ารดน้ำไม่บ่อยพอ แล้วก็ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือพวกโรคต่างๆ นี่แหละครับ ในสไลด์นี้คือรายชื่อโรคที่เจอกันบ่อยๆ ในมะเดื่อฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นโรคใบไหม้ ราสีชมพู ราสนิม ไปจนถึงไวรัสใบด่าง ซึ่งอันนี้ไม่มียารักษา แล้วก็ยังมีไส้เดือนฝอยรากปมอีก ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนทำให้ต้นไม้อ่อนแอ และส่งผลต่อการออกผลได้ทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นอาวุธที่ดีที่สุดของเราไม่ใช่ยารักษา แต่คือการป้องกันครับ เราควรจะเน้นไปที่การทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีรอบๆต้น และพยายามให้ใบแห้งอยู่เสมอเวลารดน้ำเพื่อลดโอกาสการเกิดเชื้อราต่างๆ และสุดท้ายประเด็นที่อาจจะดูซับซ้อนอย่างการผสมเกสร ตารางนี้อธิบายได้ชัดเจนมากครับ ข่าวดีก็คือมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ส่วนใหญ่ที่เราปลูกกันตามบ้านเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม Common Figs ซึ่งสามารถออกผลได้เองโดยต้องผสมเกสร หรือที่เขาเรียกว่า Parthenocarpy เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยครับว่าเรื่องนี้ไม่น่าใช่ปัญหาของเรา เอาล่ะครับ ถึงตรงนี้เราก็ได้เบาะแสมามากมายแล้ว ถึงเวลาสรุปผลการสืบสวนและปิดคดีนี้กัน เพื่ออนาคตที่ต้นมะเดื่อฝรั่งของเราจะออกผลให้เราได้ชื่นใจกันสักที นี่คือ checklist ง่ายๆสำหรับคนสวนเลยครับ 1. คอยสังเกตอาการเครียดของต้นไม้เราอยู่เสมอ 2. ทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมของเขา ทั้งเรื่องแสงแดด ดินแล้วก็อากาศ และ 3. ลงมือทำอย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำ การให้ปุ๋ย หรือการตัดแต่งกิ่ง จุดมุ่งหมายที่แท้จริงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้มันจบๆไปนะครับ แต่คือการเริ่มทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานในการดูแลต้นมะเดื่อฝรั่งของเราอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ประโยคนี้ตอกย้ำหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ต้นไม้ที่แข็งแรงโดยรวม จะอ่อนแอต่อโรคภัยน้อยกว่าต้นที่เครียดจากอุณหภูมิ หรือการให้น้ำที่มากหรือน้อยเกินไป สุขภาพที่ดีนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้อยากให้ลองมองต้นมะเดื่อฝรั่งของเราในมุมใหม่ครับ เขาไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้ที่รอให้เราไปซ่อม แต่เป็นเหมือนคู่หูที่รอให้เราไปทำความเข้าใจ ลองฟังดูดีๆสิครับว่า ต้นไม้ของเรากำลังพยายามบอกอะไรเราอยู่